อ่ะพี่ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องเทศค่ะที่เทศ
ครับผม ครับ
ไม่ต่อสัญญาช่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราแบบดวงใจเทวพรหมเนาะเป็นเรื่องที่แบบเกิดมาด้วยกันอย่างนี้แจ้งเกิดมาด้วยกันเราทราบข่าวไหมว่าเทศไม่ต่อสัญญาช่องสาม
ครับ ครับผม ก็ทราบข่าวพร้อมๆกับทุกคนด้วยเหมือนกัน ครับเพราะว่าพี่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่เมืองไทยเท่าไรแต่ก็พอมาทราบบ้างในช่วงนั้นก็ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คุยอะไรกับน้องเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันคือการทำงานเนาะเราเจอกันส่วนมากคุยกันเรื่องแบบว่าอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ว่าแต่ละวันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นครับ
เราเซอร์ไพรส์ไหมที่แบบเทศแบบ ไปอย่างรวดเร็ว
จริงๆพีคว่าก็สำหรับพีคเอง ก็มีตกใจนิดหนึ่งแหละเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพราะว่า เราก็เจอน้องมาตลอดตั้งแต่เราเปิดกองละครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าณตอนนี้เอาจริงๆก็ ก็เป็น อยู่ที่เทศแหละ เอาจริงๆก็อยู่ที่เทศแล้วก็การตัดสินใจของทุกคนด้วยไม่ใช่แค่อะไรเราที่อยู่ในฐานะพี่ชายอย่างเงี้ยก็ได้ support น้องเต็มที่เท่าที่พีคจะทำได้ครับผม
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ไม่มีอะไรที่แบบให้รู้สึกว่าเออเทศจะไม่เซ็นสัญญาต่อนะอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
น้องไม่ได้มาปรึกษาหรอก
เออไม่มีครับไม่มีเลยครับผม
แล้วพอมีข่าวออกไปเรามีโอกาสได้คุยกับเทศไหมถามสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้
ณตอนนี้มีโอกาสได้คุยกับเทศแต่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับส่วนมากก็คุยอัปเดตกันในช่วงเวลาที่พี่มีเวลาแล้วน้องมีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องก็ต้องมีช่วงที่น้องเรียนพี่ก็ไม่อยากรบกวนน้องที่น้องต้องแบบว่าเข้าอยู่ในช่วงของมหาลัยอะไรแบบนั้นเพราะว่าพี่เข้าใจในช่วงมหาลัยจะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆยิ่งทำงานด้วยอะไรแบบนี้
แสดงว่าเหตุผลที่ตัดสินใจไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไร
เอออันนี้ไม่ทราบจริงๆครับผม
จริงๆแล้วแบบหลายคนมองว่าเป็นช่วงขาขึ้นพอดีกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ทั้งห้าคน
อืมโอ้สาธุ
น่า น่าจะมีผลงานกันต่อกับทางช่องอะไรแบบเนี้ยค่ะหลายคนก็
ครับผม
หลายๆคนก็เสียดาย
เสียดาย
อืมก็เอาจริงๆก็ ไม่ว่าผลงานไหนของเทศอะยังไงส่วนตัวพีคอะก็ support อยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคน support ทั้งตัวเทศเองแล้วก็ตัวนักแสดงจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทุกคนไม่ใช่แค่เรา10คนเนาะคือมีพี่ๆน้องๆนักแสดงในละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้ support พวกเรากันด้วยเหมือนกันครับผม
ทำให้เขารู้สึกใจหายไหมอ่ะ
เพราะความเป็นดวงใจเทวพรหมทั้งห้าคนเนาะ
อืม เอาจริงๆถ้าแยก part กันเนาะใน part ส่วนตัวยังไงพี่ก็ยังเป็นพี่น้องกับเทศอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรส่วนใน part ของการทำงานก็อยู่ที่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ professional แล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้เจอกันบ้างในบางงานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ยังได้ติดต่อกันตลอดครับผม
มันทำให้เราได้เห็นเทศในอีกเวอร์ชันหนึ่งคือการเล่นละครเวทีอะไรแบบเนี้ยในฐานะพี่ชายเองเป็นยังไงบ้างในบทบาทนี้ของเขา
อา น้องก็โตขึ้นครับเอาจริงๆพีคยินดีกับทุกทุกก้าวเดินของน้องแหละในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเนาะน้องโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นน้องทำในสิ่งที่ น้องอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าน้องอาจจะอยากเคยทำอย่างเงี้ยก็สำหรับพีคพีค happy อยู่แล้วยังไงก็ happy ครับผม
แต่อย่างซุปลายเทว ดวงใจเทวพรหมยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนยังมีกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าลูกลิงอยู่ครับผมยังอยู่เหมือนเดิมทุกคนครับ
ก็ยังคุยอัปเดตกันเรื่อยๆ
ก็อัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันครับช่วงนี้ก็บางคนแบบไปทำงานกันบ่อยเขาก็จะให้กำลังใจกันในกลุ่ม ในช่วงเวลาที่เรามีกันครับ
ยังสมาชิกยังครบเนาะในไลน์กรุ๊ป
อ๋อยังอยู่ทุกคนครับไม่ได้หายไปไหนครับผม
มีโปรเจกต์ไหมคะมีโปรเจกต์ที่จะได้แบบรวมตัวกันบ้างไหมคะ
โปรเจกต์กินข้าวก่อนครับตอนเนี้ยเอาคิวในการกินข้าวให้ตรงกันก่อนนะตอนนี้ครับผม
คือยังไงมันนัดยากใช่ไหม
นัดยากครับนัดยากเพราะว่าบางคนก็มีงานของแต่ละคนเนาะส่วนทาง กว่าจะรวมตัวกันได้ว่าเอ้ยวันศุกร์เนี่ยว่างไหม บางคนไม่ว่างเลยแล้วก็มีแบบว่างกันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยขอเวลากินข้าวกันให้ตรงก่อนตอนนี้ครับผม
ใครยากสุดครับคิวใครยากสุด
อะไรนะฮะ
คิวใคร
อ่ะ
ในบรรดา6
ยากสุด
5
พีคหรือเปล่าพีค
โอ้ยอย่าเป็นพีคเลย พี่ก็อยากเจอน้องๆพี่ๆทุกคนเหมือนกัน ครับแต่ว่าก็พยายามหาเวลาแหละคือทุกคนน่ะยุ่งหมดเลยช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับมีงานของแต่ละคนหมดเลย พอคนนี้ว่างอีกคนนึงไม่ว่างอะไรประมาณนั้นครับผม
แต่ว่าโปรเจกต์ของ5คนที่มีร่วมกันที่ค้างอยู่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็ สำหรับณตอนนี้อะในเรื่องของ part การทำงานยังไม่มีเนาะแต่ว่าก็ในชีวิตประจำวันก็ยังมีอยู่ครับผมยังมีอยู่พยายามจะมีอยู่เอาให้ตรงกินข้าวให้ตรงก่อนตอนนี้ครับผม
เอาให้ตรงกันก่อน
ให้ตรงกันก่อนใช่ครับ
แต่ว่าพีก็ยัง อยู่ช่อง3ยาวๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังทำงานกับช่อง3อยู่ตลอดครับ ก็มีละครครับตอนนี้ละครแม่เลี้ยงก็กำลังอยู่สู่โค้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีละครรอ on air อีก2เรื่องยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่on air เมื่อไหร่บอกพี่ด้วยพี่พูดไว้เสมอเพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ